ยางรั่วหนึ่งปัญหาที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อเกิดแล้วต้องรีบแก้ไขทันที อันดับแรกต้องเข้าใจเรื่องยางรั่วจากการถูกทิ่มแทงบาดหรือตำใหม่ซะก่อนนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นยางประเภทอะไรก็ตาม โครงสร้างคือสิ่งที่ทำให้ยางเนี่ยคงรูปและรับน้ำหนักให้ความยืดหยุ่น หรือรับแรงกระแทกทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนยาง เพราะฉะนั้นแล้วยางรั่วจากการถูกตำแทงหรือว่าบาดนะครับ ส่งผลเสียถาวรกับโครงสร้างของยาง หากยางรั่วเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องดูคือตำแหน่งขนาดและสิ่งแปลกปลอมที่มันทิ่มยางอยู่ รวมถึงลักษณะของรอยแผลนะครับ ว่ามันเป็นรอยแผลรอยกลม หรือว่ามีรอยฉีกขาดของโครงสร้างเป็นแนวยาวหรือเปล่า หากรอยรั่วอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ขอบยาง ทะลุแก้มยางก็เตรียมบอกลายางเส้นนั้น แล้วก็ตั้งในกระเป๋าได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องซื้อใหม่ลูกเดียว อาการก็จะประมาณแบบนี้จะเห็นว่าจะมีตะปูแทงทะลุจากขอบยางแล้วก็ทะลุไปโดนโครงสร้างตรงแก้มยางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอาการแบบนี้ซื้อใหม่อย่างเดียว ในกรณีที่รั่วหรือถูกตำในช่วงกลางยางนะครับ แล้วก็รอยแผลประเมินด้วยสายตาเนี่ยใหญ่ไม่เกิน หกถึงเจ็ด มิล ก็สามารถปะซ่อมให้ใช้งานขับขี่ต่อไปได้นะครับ ดูจากสภาพภายนอกก่อน แต่ว่าสภาพภายในจะฉีกขาดหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยต้องมาดูกันอีกที นี่นะครับ การปะยางนะครับทำได้แค่อุดรอยรั่วจะไม่สามารถซ่อมโครงสร้างที่เสียหายให้กลับมาเหมือนเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ จะมีรอยแผลที่เป็นแนวยาวนะครับ ซึ่งถ้าดูภายนอกเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ามันสามารถอุดได้ แต่ถ้าเรามาดูข้างในนะครับ จะเห็นว่ารอยแผลเนี่ยมันฉีกขาดเป็นแนวยาว แล้วก็โครงสร้างในส่วนที่ถูกกระแทกหรือถูกแทงเนี่ยมันเสียหาย โครงสร้างข้างในเนี่ยพังไปแล้ว หมายความว่ายางเส้นนี้ก็ไม่สามารถปะได้ โครงสร้างส่วนอื่นเอานิ้วกดยังแข็งอยู่นะครับ แต่ตรงนี้เสียหายถาวร นอกจากนี้นะครับ การปะยางไม่ว่าแบบไหนก็ตาม ก็ยังมีความเสี่ยงที่ความเสียหายของโครงสร้างเนี่ยมันจะฉีกขาดเพิ่มเติม ซึ่งมันจะเป็นผลตามมาที่ว่ายางบวม หรือว่าเป็นคลื่น หรือสุดท้ายเนี่ยคือแตกหรือว่าระเบิดออกมาได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือซื้อยางใหม่โอเควิธีแก้ปัญหาวิธีแก้ไขปัญหาเอ้ยวิธีแก้ปัญหาในกรณีที่ยางรั่วนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยๆจะมีอยู่ สาม วิธีที่ใช้กันแพร่หลายในปัจจุบัน วิธีแรกเนี่ยคือปะยางแบบแทงไหมหรือว่าที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือแบบแทงหนอนนะครับ จะเป็นชุดปะยางที่หาง่ายที่สุด ราคาถูกที่สุดนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการพกพาใช้ในกรณีฉุกเฉิน ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องถอดยางแค่ดึงตะปูหรือดึงน็อตออก แทงแผลใช้ด้ามแทงแผลนะครับ แทงแผลให้กลม ใส่ไหมทากาว แล้วก็อุดรอยรั่ว เติมลมจบนะครับ ขี่ต่อได้ แต่ แผลด้านในอย่างที่ผมบอกแผลด้านในเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับเพราะเราไม่ได้ถอดยางออกมาเพราะว่าการปะยางแบบนี้ออกแบบมาเพื่อให้สามารถขับขี่ไปหาร้านซ่อมหรือขี่กลับบ้านได้เฉยๆนะครับไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานถาวรสรุปง่ายๆคือมันเป็นการปะยางแบบฉุกเฉินนั่นเอง วิธีที่สองนะครับคือวิธีการสตรีมร้อนนะครับเป็นวิธีการดั้งเดิมหรือเป็นที่มาของคำว่าสตรีมนั่นเองนะครับหรือว่าสตรีมร้อนเนี่ยคือวิธีการดั้งเดิมที่ทำมาตั้งแต่สมัยก่อนโบราณคือเขาจะใช้แผ่นยางนะครับหนาๆแล้วก็ใช้ความร้อนแล้วก็ใช้เครื่องบีบอัดนะครับเวลาที่เราเจอรอยแผลรั่วไม่ว่าจะเป็นแผลแนวยาวแนวกลมแนวฉีกแนวป้านอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอาเนื้อยางตรงนี้เนี่ยใส่เหมือนอุปกรณ์เป็นคล้ายๆเตารีดนะครับแล้วก็ประกบเนื้อยางสองฝั่งเข้าด้วยกันด้วยความร้อนนะครับข้อดีของการสตรีมร้อนก็คือสามารถปิดรอยแผลใหญ่ๆได้แต่ไม่แนะนำเนื่องจากความร้อนที่ใช้ในการสตรีมยางเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ความร้อนที่เหมาะสมกับยางเส้นนั้นๆแล้วก็อาจจะส่งผลให้เนื้อยางโดยรอบหรือว่าโครงสร้างภายในของยางที่บริเวณใกล้เคียงกับที่โดนความร้อนโดยตรงเนี่ยเสื่อมเสียหรือว่าเสียหายเพิ่มเติมได้อีกนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือไอตัวเนื้อยางที่เขาเอามาปะนะครับที่เอามาสตรีมเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำงานร่วมกับเนื้อยางที่มันอยู่อยู่บนยางสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะหลุดรั่วหรือว่าบวมแตกระเบิดได้อยู่ดีนะครับจึงควรหลีกเลี่ยงการสตรีมร้อน ถ้าไม่จำเป็นนะครับวิธีที่สามคือ sealant หรือว่าน้ำยากันรั่วนะครับเราน่าจะเคยเห็นในในอินเทอร์เน็ตมาบ้างแล้วหรือว่าใน YouTube ตามคลิปต่างๆนะครับ sealant หรือน้ำยาอุดรอยรั่วนะครับเป็นวิธีการใช้งานจะคล้ายๆกับโฟมคือเติมผ่านจุ๊บลมมีทั้งแบบที่เติมหลังจากที่เจอลมรั่วแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือเติมไว้ก่อนตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ติดยางติดตั้งยางเป็นการป้องกันการรั่วซึ่งถ้าเป็นแบบที่เติมก่อนอุดรอยรั่วเนี่ยจะอันตรายกว่าเพราะว่าน้ำยาที่ถูกใส่เข้าไปในยางเนี่ยอาจจะทำปฏิกิริยาเคมีกับภายในของยางแล้วก็จะทำให้ยางเนี่ยหมดการรับประกันทันทีนะเพราะว่าสารที่ใส่เข้าไปคือสารอะไรเราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับซึ่งข้อดีข้อเสียของน้ำยามหัศจรรย์ที่มันอุดรอยรั่วได้ทันทีเนี่ยคือมันทำการอุดรอยรั่วโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะน้ำยามันอยู่ในยางอยู่แล้วทีเนี้ยถ้าหากเราใช้งานต่อไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ว่ายางมันรั่วคงอย่างที่ผมบอกว่าโครงสร้างยางมันฉีกถูกไหมฮะถ้าเราขับขี่ต่อไปเรื่อยๆไอ้โครงสร้างยางที่ฉีกเนี่ยมันอาจจะลามแล้วก็ส่งผลเสียหายเพิ่มเติมในอนาคตได้เพราะฉะนั้นแล้ว ซีแลนต์ก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นกันข้อที่สี่ อันนี้จะเสริมมาเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับสำหรับคนที่ใช้รถยนต์อาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับคือการเติม repair foam หรือว่าโฟมอุดรอยรั่วยางซึ่งจะเป็นวิธีที่ใช้งานง่ายที่สุดจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโฟมที่อยู่ในกระป๋อง วิธีการใช้งานก็แค่เขย่ากระป๋องแล้วก็เติมเข้าไปเหมือนเราเติมลมยางตามปกตินะครับ ซึ่งโฟมที่อยู่ในข้างในกระป๋องเนี่ยมันก็จะขยายตัว แล้วก็ทำให้ยางเนี่ยฟูกลับขึ้นมานะครับ สามารถใช้งานได้แค่ระยะสั้นๆ แล้วก็ใช้งานได้ความเร็วต่ำ คือเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือให้เราสามารถวิ่งเข้าไปในร้านปะยางได้แค่นั้นเองนะครับ แต่สำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่เหมาะสักเท่าไหร่ คือตัวขวดหรือตัวกระป๋องเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อาจจะไม่เหมาะกับคนขับขี่มอเตอร์ไซค์สักเท่าไหร่นักนะครับ ที่ต้องพกพาไอ้กระป๋องเนี่ยตลอดเวลาไปไปที่ไหนก็ต้องพกไปด้วยประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นรถสกูตเตอร์มีช่องเก็บของก็ว่าไปอย่างนะครับ แต่ต้องหลีกเลี่ยงความร้อน เพราะว่ากระป๋องพวกนี้มันอัดก๊าซมานะครับ ถ้าความร้อนเกิดสูงเกิน หรือกระป๋องเกิดรอยรั่วรอยบุบขึ้นมาแล้วทำให้โฟมข้างในมันระเบิดออกมานะครับ ก็งานงอกแน่นอนนะครับ ล้างโฟมกันทั้งคัน ข้อ ห้า คือการสตรีมเย็นหรือปะยางแบบดอกเห็ดนะครับ เป็นวิธีที่ซ่อมที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เป็นวิธีที่ทางผู้ผลิตยางแนะนำในกรณีที่ยางถูกตำหรือว่าแทงนะครับ เนื่องจากวิธีนี้เนี่ยต้องถอดยางและปะยางจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ การปะยางต้องใช้อุปกรณ์แล้วใช้เครื่องมือใช้เวลาใช้หลายขั้นตอนนะครับ จึงต้องหาร้านที่มีอุปกรณ์ที่ครบครัน แล้วก็ช่างที่มีฝีมือในการซ่อม ซึ่งตัวดอกเห็ดเนี่ยจะมีสองส่วนคือมีฐานที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีแกนกลางที่ยาวออกมา ซึ่งจะสามารถควบคุมรอยแผลได้กว้างไม่ทำลายชั้นโครงสร้างนะครับ ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนยางนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าช่วยให้เรามีระยะเวลาในการเก็บตังค์เพิ่มขึ้น หรือบางคนโชคดีหน่อยก็ขี่ได้จนหมด ขี่ได้จนยางหมดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการปะยางมันก็หมายถึงว่าโครงสร้างยางมันถูกทำลายไปแล้วอยู่ดีนะครับ มันก็ยังมีความเสี่ยง มันไม่ได้เป็นวิธีที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่การปะยางดอกเห็ดเนี่ยจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดเท่านั้นเองนะครับสรุปสุดท้ายแล้วนะครับ การปะยางไม่มีวิธีไหนที่สามารถทำให้ยางกลับมาใช้งานได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนยางใหม่หรือว่ายางเดิมที่โครงสร้างยังไม่เสียหายนะครับ การปะยางเนี่ยทำหน้าที่เพียงแค่ให้เราสามารถขับขี่ต่อไปได้ไปยังร้านยางหรือว่าไปเปลี่ยนยาง หรือในกรณีที่ปลอดภัยและความเสี่ยงต่ำที่สุดเนี่ยก็คือการสตรีมเย็นหรือว่าสตรีมแบบดอกเห็ด แต่ก็นั่นแหละคือโครงสร้างยางมันเสียหายไปแล้ว แต่การสตรีมเย็นหรือสตรีมแบบดอกเห็ดเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถยืดระยะเวลาในการเก็บตังค์ ได้นานขึ้นเท่านั้นเอง ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าวิธีไหนก็ตามโครงสร้างยางมันเสียหายไปแล้ว ไม่มีวิธีไหนที่สามารถจะทำให้เราสามารถใช้งานยางได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนยางใหม่ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่ดีที่สุด ถ้าเมื่อเกิดยางรั่วคือซื้อยางใหม่ อาจจะเจ็บมากหน่อย แต่ว่าปลอดภัยที่สุดครับผม รู้เรื่องเก็บของเขามาไล่แล้ว